รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร้านอาหาร Why Here Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา
อย่า ฝั่งนี้สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ
สายฝอออน
On Tour แล้ววันนี้เรามาอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเลย
ขับมาแป๊บเดียวนี่ก็คือจังหวัด
เชียงรายไม่ใช่
นั่นแหละค่ะคุณเอิญแล้วเราเดินมาจากกรุงเทพมาถึงเชียงไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่นครนายกแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่สาริกาแอดเวนเจอร์พอยต์
วันนี้ที่เนี่ยเขาบอกเลยว่าเราอยู่กันทั้งวันนะคือปังมากมีกิจกรรมให้เราอ่ะทำเยอะมากตั้งแต่ยิงเพชรบอลปุ้งปุ้งแล้วแกง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งบอกถึงกิจกรรมเราลืมอะไรไปหรือเปล่ารายการของเราว่าเราจะมาสองคนได้ยังไง
แก เราก็ต้องเปิดตัว ฝ่อประจำสัปดาห์
อ่า
ซึ่งบอกเลยว่าก็คือ
ยกปิงปองไหวด้วยอ่ะ
I know เมื่อกี้อ่ะ you อ่ะ you เจอเจอเจอ my body อ่ะ
Yeah. You like that?
ต่อต่อเลยดีกว่าเว้ย
เดี๋ยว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 ทำรายการก่อน
โอ้ย
control ยากมาก รายการนี้ control ยากมาก
เอ้ยแต่วันเนี้ยเสียวกว่านี้อีกเพราะว่ากิจกรรมที่เราจะทำอ่ะมันสุดเสียวเลยจ้าไปกันเลยจ้า
เออ
ปิงปองและนินิวจะพาฝอสุดหล่อมาดเข้มขวัญใจคนใหม่ มาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดนครนายก ใกล้กรุงเทพแค่เนี้ยแต่มีแหล่งท่องเที่ยวครบทุกสไตล์เลยนะ เริ่มกันที่แรกบอกเลยว่ามันแน่นอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อหมี ลูกแก้วลูกเท่าไหร่จ๊ะ
ลูกเพนบอลจ้าสอง
หรอ
ลูกสองบาทครับ
เราเนี่ย จะเล่นได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าที่นี่ก็มีเพนบอล
เจ็บไหม
เจ็บไหมที่นี่เป็นสนามเพนบอลที่เจ็บน้อยที่สุดในประเทศไทย
แล้วอุปกรณ์สำหรับการเล่นเพนบอลมีอะไรบ้างครับพี่
ครับ ก็เรื่อง safety ก็มีหน้ากากมีชุดมีเกราะอ่อนรองเท้าถุงมือมีให้ครบ
ก็คือครบเลยเล่นได้แบบสนุกสนานไม่เจ็บ
ครบเลย ใช่มาตัวเปล่าเล่นได้เลย
อ่า
ชุดนี้ก็ได้หรอ
ถอดเสื้อออกก็ได้
ราคาเท่าไหร่คะอันนี้ถ้าจะเล่นครั้งหนึ่ง
อ่าปกติคนละสามร้อยห้าสิบบาทกระสุนห้าสิบนัดเวลาไม่ได้จำกัด
ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า
ได้
อ่า
แต่แต่ก่อนจะเป็นชุด I want is your voice
อ่า
What? อ่า
การเล่นเพนบอลแม้จะเป็นเกมที่สนุกสนาน แต่ก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยมากเช่นกัน โดยทั้ง สาม คนจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวไว้ตลอดเวลาที่อยู่ในสนาม ซึ่งที่สาลิกาแอดเวนเจอร์พอยต์ก็มีอุปกรณ์ safety ให้ครบเลย ทั้งหน้ากากเอาไว้ป้องกันดวงตา ชุดที่ใช้สำหรับเล่นเพนบอลโดยเฉพาะ เพื่อการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่ว และบรรเทาอาการเจ็บจากลูกกระสุน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันได้เลย ใครที่ชื่นชอบกิจกรรมตื่นเต้นเร้าใจอย่างเพนบอลแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็มาที่นี่ได้เลยนะ ที่สาลิกาแอดเวนเจอร์พอยต์เขาให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดี มีอุปกรณ์ครบ แถมเพนบอลของที่นี่ก็ยังเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นอีกด้วย
มีคนตายในเกมนี้นะคะ
เหนื่อยมาก
วันนี้เราเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วต่อไปที่นี่เรามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
จ้าจ้า ขับรถ เอ ที วี ครับ
แล้วเส้นทางเป็นไงอ่ะ
All Terrain Vehicle ก็เส้นทางอ่าขรุขระทุรกันดารทรมานบั้นท้ายนิดหนึ่ง
อ่า
วันนี้มีน้ำก็เดี๋ยวไปเล่นลงแอ่งน้ำกันเนาะ
ลงไปเลยเหรอ
ลงฟุบแล้วขึ้นมาด้วย
อ่ะโอเค ไป เอ ที วี กันจ้า
แค่เพนบอลมันยังไม่หนำใจ ปิงปองและนินิวก็จัดกิจกรรม adventure ที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติให้สนุกสุดเหวี่ยง แต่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 เพื่อความปลอดภัยอีกเช่นเคย เราไปเรียนรู้วิธีการขับขี่ที่ถูกต้องจากพี่ๆเขากันก่อนเลยจ้า
อยู่ที่
นี่แล้วค่ะนินิวค่ะคูเปอร์ที่นี่คือที่ไหนคะคุณพี่
อ่าที่นี่คือสนามฟ้าประทานแอดเวนเจอร์นครนายกสนามคลองมะเดื่อนะครับ
อ่าฟ้าประทานส่วนอันนี้ฟ้าลงทันนะคะ
นรกประทาน
คันเร่งนะครับเราใช้นิ้วโป้งมือข้างขวานะครับ
ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้
กดลงไปนะ
อืม
ที่นี่ใช้กดนะครับนิ้วโป้งมือบีบลงไป
อ่าบีบคือบึงงาน
อ่าเบรกเบรกจะใช้ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับใช้ซ้ายอย่างเดียวพอแล้วก็วิธีสตาร์ทครับเปิดกุญแจหมุนขวาทีนึง
อ่าโอเค ปวดแล้วนะเนี่ย
กำเบรก
กำเบรก
กดสตาร์ทครับ
อ่ะพี่ถือร่มให้หนูหน่อยโอเคกำเบรกปุ๊บแล้วก็พอเรา
อ่าพอเราจะออกตัวก็กดคันเร่งตรงนี้ได้เลย
เราเร่ง ไม่เห็นไปเลยมันหนัก
อ่า อันนี้แถวบ้านผมเรียกแต่ครับถ้าเร่งมันต้องอย่างนี้
ว้ายเดี๋ยวมัน
อ่า
ใจเย็นๆได้ไหมใจเย็นได้ไหมเอามาร่มมาถือนี่ร่มสวยอ่ะแล้วหนทางที่เราจะไปมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนเพราะวันนี้เพื่อนหนูจะตายแล้วนะคะวันนี้
อ๋อไม่ยากครับข้างในมันเกาะมันเกาะฮาฮามากกว่า
อ่า
อ๋อคือไม่ยากนี่คือ
มันก็จะออกแนว adventure นะครับแต่มันจะออกแนวฮาเยอะกว่าไม่
อืม ออกแนวฮา
อ่าไม่โหดครับ
ไม่ยาก
ก็เหมือนหน้าพวกเราอย่างนี้ ที่เป็นขรุขระ
ก็คือ นิวไม่เล่นไหม
เล่นตัวเองก่อนจะได้ไม่เจ็บ
You inside in the forest that you know about inside road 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 go to a forest
แล้วก็แวะ แวะ แล้วก็แวะทำรายการ
อ่าแล้วก็มีการแวะไหม is a drop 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 you and me and my friend
I'm ready.
You ready?
I'm ready.
I know, yeah. You ready? Go. Yeah.
ที่ฟ้าประทานแอดเวนเจอร์นครนายกเนี่ย เขาก็มีเส้นทางการขับขี่ เอ ที วี ที่ไม่ได้ adventure จ๋าถึงขั้นบุกป่าฝ่าดงให้ยากลำบาก แต่ที่นี่เขาให้ขับขี่กันแบบชิลๆได้อรรถรสในการ adventure เบาๆ ได้สัมผัสธรรมชาติกันแบบใกล้ชิด ชมป่าชมเขา ฟินสุดๆไปเลยจ้า
สนุกมาก
ไม่เปียกว่าซ่าน
เปียกมาสั้นพังหมดแล้วสั้นรองเท้า
นี่ เปียกตั้งแต่หัวถึงเลยว่าซ่าน
ไม่แต่แต่ เอ ที วี นี่คือแบบเร่ง speed แบบเร็วมากเลยนะ
หนูชอบมาก
เออ ชอบมาก
ทุกคนคือมันมันง่ายมากและที่สำคัญคือจังหวะเมื่อกี้เนี้ยที่ไปชมธรรมชาติอะรู้สึกอารมณ์ดีอะ
ใช่ แล้วก็แบบเมื่อกี้ตอนแรกก่อนจะขึ้นคือจะเป็นลม แต่พอแบบได้ขี่ เอ ที วี หายเลย
มันเหมือนมันใกล้ชิดธรรมชาติแล้วมันเหมือนมันบำบัดเรานะอ่ะอันนี้พี่บอกว่าเป็นแค่เส้นทางเล็กๆเอง
yes เอ อ
ใช่ครับ
ถ้าเส้นทางใหญ่ๆนี่หนูจะไปเจออะไรมากกว่านี้คะ
แรดกระสู้ เสือโคร่งช้าง
หมีหมีป่า
ก็จะได้ลุยมันกว่านี้ครับ
เราเล่น
ถ้าสมมติว่าคนที่บ้านค่ะคุณพี่สนใจอยากจะมาตามที่เรามาเนี่ยต้องมายังไงบอกเขาหน่อยค่ะ
ครับ ก็ เฟซเฟซบุ๊กก็มีครับ Facebook ก็ฟ้าประธานแอดเวนเจอร์นครนายก
ฟ้าประธานค่ะ
อืม ครับผม แล้วก็ราคาก็ประมาณคันละห้าร้อยบาท
ต่อคนต่อรอบ
ต่อต่อคันครับผม
โอ้ยถูกนะ
ต่อคัน เปิดทำการแปดโมงเช้าครับ ถึงห้าโมงเย็น
อ่า
แล้วมีที่พงที่พักอะไรด้วยไหมหรือว่ามาแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย
ที่พักก็มีพร้อมครับก็ติดต่อหน้างานได้เลย
อ่าหรือติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
อ๋อ นี่เลยอ่าอ่า มาหน่อยรู้สึกว่ามันไม่ไกลกรุงเทพ
ใช่สนุก
แล้วมันใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดปังเลยนะ
ใช่
แต่วันนี้หมดภารกิจแล้วก็ต้องขอบคุณคุณพี่ด้วยเดี๋ยววันหลังยังไงเดี๋ยวจะมาอีกนะคะมันสนุกมากจริงๆ
ขอบคุณนะคะ แต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้แต่ส่วนจะเป็นอะไรนั้นติดตามค่ะช่วงหน้านะ
ไปจ้า
Adventure กันอย่างสนุกสนาน ถูกอกถูกใจกันไปแล้ว เรายังมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และอาหารอร่อยๆของจังหวัดนครนายกรออยู่ จะเป็นที่ไหน ติดตามช่วงหน้ากันนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
เบรกที่แล้วไป adventure กันแบบสุดมัน มาเบรกนี้ให้ทั้งสามคนได้ชิวๆกันบ้างที่เอเดนฟาร์มจะมีอะไรน่าสนใจตามไปกันเลยจ้า
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณแม
ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
่ คุณแม่เป็นเจ้าของที่นี่ใช่หรือไม่คะ
ค่ะ
แล้วทำไมที่นี่ถึงมีหอยมีอะไรอย่างเงี้ยคะคุณแม่
อ่าที่เรามีหอยเนี่ยก็คือที่นี่อ่ะเป็นศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงหอยทากที่นี่จริงๆแล้วจุดประสงค์เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่เรียนรู้ เพราะจริงๆแล้วเอเดนฟาร์มเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าเราส่งเสริมให้ชุมชนเลี้ยงหอยทาก
เอาไปทำอะไรคะ
เอามาทำเซรั่ม
อ๋อเซรั่มหอยทากก็คือคุณแม่เป็นคน
เซรั่มเมือกหอยทากใช่คือปัจจุบันนี้เราผลิตเมือกหอยทากทั้งแบบสดแล้วก็แบบแห้งส่งไปไม่ว่าเกาหลีอเมริกาหรืออะไรต่างๆทั่ว
ค่ะ
แล้วนางก็ไปทำเครื่องสำอางเวชภัณฑ์ต่างๆที่เราเห็นว่ามีส่วนผสมของเมือกหอยทากน้ำตกน้ำเอยน้ำใดก็คือมาจาก
โลก ใช่ ใช่ อ่ะ
เมือกหอยนี่แหละหรอคุณแม่
ใช่เมือกหอยทากที่นี่แล้วก็เซรั่มที่ดีที่สุดของเมือกหอยทากก็คืออาชาของที่นี่ที่เราทำ
เห
อ๋
แต่ว่าเราทำเพื่อ
รอ
อ
ส่งออกแล้วก็ขายที่นี่ด้วยอ่าววเป็นคนวิจัยแล้วก็ผลิตให้
วอวอคือวอแวร์หรือใครคุณแม่
อ่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์
อ่
อ่าชื่อเต็มชื่อเต็มของ
เป็นคน
า
ใช่
นาง
ก็อย่างที่แม่เขาบอกนั่นแหละจ้า ที่นี่ก็เป็นเหมือนสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ โดดเด่นด้วยบรรยากาศแบบสวน กว้างมากๆ ตกแต่งด้วยร่มหลากสีที่เพิ่มความสดใส ใครที่ชอบถ่ายรูปก็มีมุมเซลฟี่อีกเพียบเลย และที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงหอยทากอีกด้วยนะ ทั้งผลิตและส่งออกเซรั่มหรือครีมที่มีส่วนผสมของหอยทากต่างๆ ก็มาจากที่นี่นี่เอ
เปิดมาสี
ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อุ้ยสวยขึ้นเลยอ่ะ
ทามือทามือ
อ๋อเหรอ
และภายในเอเดนฟาร์มก็มีเมนูอาหารหลากหลายไว้ให้บริการอีกด้วย ทั้งเมนูที่เป็นผลผลิตของทางฟาร์มเอง หรือจะเป็นเมนูเด็ดของชาวบ้านในพื้นที่ ก็หน้าตาดีไม่แพ้กัน ดูสิแต่ละเมนูน่ากินทั้งนั้นเลย
โอ้เยอะมาก very much คุณแม่เดินมีของมาให้อีก
อ่าอันนี้เป็นสลัดกุ้งทอดนะคะ
อะไรอะคะ
ค่ะคุณแม่
ผักสลัดจะปลูกในดินอร่อยมากกรอบ
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ปลูกในน้ำเป็นแปลงของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ปลูกบนดินเลยใช
อ๋อเพ่ราะปกติผักสลัดเขาจะปลูกเป็นแบบไฮโดรโปนิกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อที่นี่ปลูกที่
ใช่แต่อันนี้ปลูกในดินสารอาหารจะมากกว่าแล้วผักก็จะกรอบกว่า
อ๋อ อ่
ใคร
น้ำส
า
จะไปเชื่อ
ลัดของที่นี่อร่อยมาก
อ่
โอ้
ใคร
า
โอ้แต่
มาถึงที่นี่ไม่ทานตัวนี้นี่มาไม่ถึง
แต่ดูเป็นน้ำใสแบบโบราณโบราณนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เออเออเอออ่ะ
ตามสบายเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณแม่สำหรับ
อ่าแต่
ขอบคุณค่ะคุณแม
อาหารมื้อนี้มื้อใหญ่มื้อ่นี้นะคะขอบคุณมาก
จ้าขอบคุณ
เก็บกับผัวคุณ
นะคะ
ค่ะ
แม่นะคะป้าป๋า
อย่าให้เหลือนะคะ
ค่ะโอ้โห
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
แนะนำว่าถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ของกินจะเยอะกว่านี้อีกเท่าตัว แต่แหมแค่นี้ก็ทานไม่หมดแล้วใช่ไหมล่ะสาวๆ
ยังไม่พอ
ทำไมอ่ะ
เพราะที่ต่อไปเราจะไปกันที่พอลฟาร์มเมลอนค่ะ
ส่วนช่วงหน้า ปิงปองและนินิว จะพาไปกินฟักทองญี่ปุ่น และเลมอนสดๆที่ตัดกันมาจากต้นเลย จะหวานหอมฟินรสขนาดไหนห้ามพลาดนะ
สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
แล้วตอนนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมแล้วก็คูเปอร์มาอยู่ที่พอลฟาร์มค่ะ
พอเหอะถ้าเจ้าของฟาร์มแต่งตัวแบบนี้คือแต่งตัวมาข่มกันเหรอ
เปล่าค่ะสู้ไม่ได้เลย
ทางนครนายกไม่มีใครสู้มึงได้แล้วตอนเนี้ย
มันเอวลอยกันไปไหม เหรอ
มันใส่ชุดว่ายน้ำมาเที่ยวเลยอ่ะอันนี้ก็แนะนำตัวหน่อยว่าเราเป็นอะไรของกับที่นี่อะไรยังไง
ก็โอเค
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อนัทนะคะเป็น
คะ
พูดให้มันเสียงดังฟังชัดได้ไหม
พอพอเป็นผู้หญิงปุ๊บโมโหเลย
ชื่อนัทนะคะเป็นเจ้าของฟาร์มค่ะหรือเป็นน้องสาวค่ะเป็นน้องสาวของเจ้าของฟาร์มที่นี่นะคะ
ดังเกินไปดังเกินไปลีลงลีลง
อ่าแล้วแล้วที่นี่มันมีแบบการปลูกอะไรบ้างเอ่ย
อ๋อที่นี่เราก็จะมีปลูกเมลอนนะคะแล้วก็ butternut ค่ะฟักทองญี่ปุ่นแล้วก็จะมีมะเขือเทศราชินีค่ะ
คือที่นี่มีฟักทองที่แบบที่เรากินตามแบบ
ค่ะ จะเป็นฟักทองญี่ปุ่นค่ะเป็นฟักทอง butternut คือนึ่งทานได้เลยทั้งเปลือกค่ะ
ที่หวานหวาน
ใช่ค่ะจะหวานมันจะอร่อยกว่าฟักทองไทยค่ะ
อ่า
ฟักทองที่ไหนมันก็นึ่งทานได้ทั้งหมดถ้าเป็นสังขยงสังขยาได้อร่อยทั้งนั้น
อันนี้นึ่งทานเล่นนะคะทานเล่นๆคือไม่ต้องผสมไม่ต้องปรุงปรุงอะไรเลยค่ะ
ใช่มันก็จะหวาน
มันดีกว่าที่อื่นงั้นเหรอ
ลองไหมคะ
เอาไหมฉันดูสิ
เออไปสิก็ลองมาตามมาส
<laughs> เดี๋ยวพาไปค่ะ
พาไปเลิ ย <laughs>
<laughs> อ๋อแล้วแล้วฟักฟักทองอ่ะฟักทองที่แบบปลูกในแบบเมืองหนาวอย่างเงี้ยเราสามารถมาปลูกอะไรแบบเนี้ยได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ
มันสูงนะ
โดยโดยไม่ต้องแบบปรับอากาศอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องปรับอากาศเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ขึ้นได้แต่ถ้าปลูกในโรงเรือนอ่ะมันก็จะขึ้นดีกว่าปลูกนอกโรงเรือนนะคะ
เพราะ
เพราะว่าอุณหภูมิข้างในน่าจะโอเคกว่าด้านนอกอะค่ะแล้วแมลงเขาจะไม่ยุ่งไม่กวนนะคะใช่
อ๋ออ๋อ
อันนี้จะเป็นพันธุ์ไข่ทองคำค่ะเนื้อเขาก็จะออกหวานกรอบค่ะสีส้มเนื้อข้างในเป็นสีส้มหวานกรอบค่ะ
ไม่เหมือนผลไม้เลย
อ๋อ
อันนี้จะเป็นพันธุ์บารมีค่ะเนื้อข้างในจะเป็นสีส้มค่ะใช่ค่ะเนื้อข้างในจะเป็นสีส้มเหมือนกันแต่อันนี้เขาจะออกฉ่ำค่ะ
อ๋อ
หวานฉ่ำเนื้อไม่กรอบตัวนี้จะกรอบค่ะ
อืมอันนี้กรอบ
อ๋อคือมันไอสีทองที่เราเห็นเหมือนลูกโป่งเหลืองๆเนี่ยจะมีความเหมือนจุยซี่มากกว่าแล้วก็เนียนนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้จะกรอบๆแต่หวานหอม
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นฟักทอง butternut นะคะที่บอกไปว่านึ่งทานแล้วจะหวานมันค่ะตัวนี้
อ๋อ
เดี๋ยวลงเรือนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ตัดกันดูนะคะ
เรามีเทคนิคการเลือกยังไงคะว่าแบบอันไหนมันตัดได้ไหนตัดไม่ได้
คือตอนนี้ตัดได้แล้วค่ะแต่เอาที่สีเข้มหน่อยอันถ้าอย่างนี้ก็เอาไว้ก่อนค่ะแต่ว่าถ้าอย่างนี้อย่างนี้คือได้หมด
อ๋อ ออก
เข้ม
เลย
เหลือ
เข้มแข็ง
ใช่ค่ะ
งๆส้ม
แข็งนี่คือกินได้แล้วเหรอ
ได้ค่ะ
มันรสชาติเป็นยังไงอะอยากรู้อันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมค่ะ
ๆมัน
โอ้ระวังนะระวังนะแข็งนะ
อ่ะ
ๆอย่างนี้เขาขายแบบกิโลเท่าไหร่
Here or here?
กิโลละแปดสิบบาทค่ะ
Here is fine?
ตรงนั้นค่ะถูกแล้วค่ะ
Okay.
yes
Yeah.
มันแข็งเหมือนกันนะ
อ่า
อ่า
ได้แล้วค่ะ
โช
ไม่เคยกินอันนี้
โชว์หน่อย รู้ว่าปองชอบแบบนี้
Wow you you give me
I give you.
นี่คือมะเขือเทศราชนีนะคะเดี๋ยวลองเข้าไป
ราชนี
ค่ะ
ราชนีหรือราชินี
ราชานี
ราชินีค่ะเดี๋ยวลองเข้าไปเด็ดกันเลยค่ะ
กินได้เลยเลยเหรอ
ชิมกินได้เลยค่ะปลอดสาร
เดี๋ยวรอให้เขามาทาน
อืมอร่อย
หวานค่ะ
อืม
หวานจริงอร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยเอ๊ะ
ว้าย
เป็น feel เหมือนแบบอันนี้เหมือนกันไล่แบบสตรอเบอรี่ที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วอันนี้กินกินสดๆได้ปะ
ได้ค่ะเหมือนกันแต่อันนี้จะไม่ใช่ราชินีนะคะ
อันอันนี้ก็คือราชินี
อืม
ใช่ค่ะสีเหลืองอะใช่
อืมอร่อย
อร่อย
อืมหมูทอดอร่อยอ่ะ
ที่พอลฟาร์มเนี่ยเขามีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวที่มาฟาร์ม สามารถตัดผลสดๆจากต้น เพื่อไปทานได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฟักทองญี่ปุ่น ที่แค่นำไปนึ่งก็ทานได้ทั้งเปลือก หวานมันสุดๆ หรือจะเป็นเมลอนที่ฟาร์มปลูกไว้ทั้ง สาม สายพันธุ์ หรือจะเป็นมะเขือเทศราชินี ก็สามารถเก็บมาจากต้น แล้วนำไปกินสดๆได้เลย
มันอยู่ตรงหน้าเราแล้
และนี่ก็คือฟักทอง
ว อ่
ค่ะ
ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะพี่ต
า
ใชู่ค่ะ
น ขออนุญาตชิมได้ไหมคะ
เชิญเชิญเลยค่ะ
อายุลองนะ you can taste
Oh, perfect.
ได้ไหมคะตักเลยก็ได้ค่ะ
ใช้ช้อนตักเหรอ
ตักเลยก็ได้ค่ะ ลองลองหั่นหั่นไปเลยก็ได้ค่ะลองลองชิมเปลือกดู
มึง มันสังขยาฟักทองเลยอ่ะ คือมันแบบ มันหวานอ่ะ
แบบไม่ แบบไม่ต้องใดๆเลยเหรออ่ะข้าพเจ้าขอกินแบบนี้เลยละกัน
อร่อย
อร่อย
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเลยอ่ะ มาแค่นครนายกก็พอ มาที่พอฟาร์มนะคะอร่อยอร่อย
อืมอร่อยมากเลย
อร่อย
ปกติถ้าคนมาที่พอฟาร์มเนี่ยค่ะคุณพี่
ค่ะ
เรามีเมนูอะไรให้เขาแบบลองเล่นสนุกสนุกไหม
เป็นน้ำปั่นเมลอนค่ะ
อืม
หรออ่ะ
ใช่
มาบรรเลงกันเลย
หนูขอหั่นได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
ดีกว่า
อ่า ขอขออาสาเป็นคนหั่นนะ
เอาเลยค่ะ
อ่าได้ค่ะแม่ครัว
คะ
แม่ครัวโอมากาเสะโอ้ขอบคุณฟักทอง
มันมัน
ผ่าครึ่งเลยค่ะ
อร่อย อ่า ใส่ลงให้หน่อยนะ
ว้า ว
เอาฝั่งนู้นดีกว่าค่ะน่าจะง่าย
อืม หุยเนื้อมันแน่นมากเลยนะไม่ถึงว่า
เออ แล้วฉ่ำอ่ะ
ระวังมือด้วยนะ
เดี๋ยวว่างั้นหนูขอชิมได้ไหมคะ
ไม่เป็นเอาเลยค่ะระวังระวังมีดนะคะ
I give you นะ
อืม หวานมาก
Mm.
Good.
Juicy ไหม
So good. Very juicy.
อืม
Mm-hmm.
พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์บารมีนะคะจะมีเนื้อส้มค่ะแล้วก็เปลือกเขียวนะคะแล้วก็จะมีลายเวลาเราทานนะคะสัมผัสแรกคือกลิ่นหอมก่อนเลยแล้วก็จะกรอบหวานตามค่ะ
อืม
ใส่ไปหมดค่ะโอเค ค่อยๆขยับนะระวังเห็ดออก
ไป
อร่อยปะ อ่ะ this
แต่ฝรั่ง ฝรั่งกินไหม
for you นะ for you นะ
นางกินได้เหรอใส่นมด้วยอ่ะนิดนึงอ่า
It's really good.
อืม
วันนี้ก็สนุกมากๆเลยที่ได้มาที่พอฟาร์มเป็นฟาร์มเมลอนแบบนี้นะคะ ก็ถ้ามีท่านผู้ชมทางบ้านนะอยากจะแบบมาทำกิจกรรมแบบเราบ้างก็สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าติดต่อนะคะติดต่อได้ที่เพจเลยค่ะพอฟาร์มนะคะพอพานออ่างจุดฟาร์มค่ะที่ฟาร์มเราจะมีเมลอนทั้งหมดสามสายพันธุ์นะคะ
ค่ะ
จะมีหยกเทพค่ะเป็นที่นิยมแล้วก็ไข่ทองคำค่ะแล้วก็จันฉายนะคะสามอย่างแล้วก็จะมีเป็นฟักทอง butternut ค่ะเป็นฟักทองญี่ปุ่นค่ะ
อ่า
มะเขือเทศเป็นมะเขือเทศราชินีค่ะ
อร่อยมากเนาะ
อร่อยมะเขือเทศอร่อยจริง
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็คือคนที่จะมาเนี่ยมากันเยอะๆสมมติมาทัศนศึกษาทัศนศึกษาอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไปเก็บเก็บเก็บแล้วก็ชั่งโลกลับบ้านได้ด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะที่นี่มีกิจกรรมค่ะ
อื
นะแล้วก็มีอย่างที่บอกก็คือมีขนมมีน้ำปั่นอยากจะเก็บของแล้วก็มาทำเป็นอะไรอีกได้สนุกสนาน
ม ใช่ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่พวกเรา
ค่ะ
ขอบคุณพี่ตูนนะค
มาป่วน
ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ะ
วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยวนครนายกในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประทับใจมากเพราะได้ไปเที่ยวที่แบบที่เราไม่ค่อยได้มา
อ่า แล้วที่สำคัญคือนครนายกอ่ะใกล้กรุงเทพแค่อึดใจเดียว
ใช่มาที่กิจกรรมแรกของเราที่สาริกา Adventure Point เหนื่อยแต่ก็สนุกมากแล้วก็เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ได้ลองเล่นแบบเพนบอลอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่หน้ามืด
ใช่
How do you feeling in a พงพงปัง in the morning?
That was awesome. I have to say, all the running and the shooting was really, really cool. I can't wait to do it again.
แล้วปิงปองล่ะวันนี้เป็นไง
วันนี้ก็โลดนาแล้วเราก็ไปขับรถ เอ ที วี เรารู้สึกว่าคือเราบังคับได้เก่งแล้วว่าอาจจะเป็นเพราะว่าของเขาง่ายด้วยอะแล้วมันใกล้ชิดธรรมชาติพอใกล้ชิดธรรมชาติปุ๊บอะอารมณ์ดีอะ
เราได้รู้ได้ว่าที่นครนายกเนี่ยมีฟาร์มหอยทากที่แบบส่งออกผลิตภัณฑ์ไปทั่วโลกเลยอยู่ที่นครนายกแค่นี้เอง
ลดนะ เขาคิว ซี กันที่นี่
ใช่
แล้วก็มีอาหารอาหารอะไรของโลคง local เยอะมากเลยก็ต้องขอขอบคุณเอเดนฟาร์มด้วยนะคะ
ใช่
แต่อีกฟาร์มหนึ่งก็คือพอฟาร์มที่นี่ฟักทองลูกใหญ่มาก
แล้วก็เมลอนจ้ะ
อ่า
อ่า
ฉ่ำๆที่เรากินน้ำปั่นน้ำเอยกัน
ฉ่ำๆอร่อยมากตำสาคุงสาคูเนาะ
แต่อย่างไรก็ตามทุกคนคะฝากติดตามรายการของเราสายฝอออนทัวร์เวลาเดิมนะคะเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าทุกวันพฤหัสทางช่อง
ออนทัวร์
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากนั้นนะคะเรายังมีช่องทางต่างๆนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เสพความสนุกกับพวกเราไม่ว่าจะเป็นเพจใน Facebook ช่อง YouTube Channel
อ่า
Instagram หรือว่าจะเป็น
yeah
TikTok ก็เข้าไป search กันได้ว่าสายฝอออนทัวร์ในทุกช่องทางเลยก็จะเจอพวกเราหน้าเป็นแลนอยู่ในนั้น
อ่าหรือว่าถ้ารู้สึกว่าพี่ถ้าพี่มาที่ที่บ้านหนูนะพี่จะได้แป้นแลนกว่านี้อีกหนูอ่ะอยากพาพี่มาเที่ยวแถวนี้มันปัวจริงๆเลยก็คอมเมนต์มาในทุกช่องทางนะเราอ่านทุกคอมเมนต์เผื่อไม่แน่เราอาจจะไปเที่ยวด้วยกันก็ได้
ใช่หรือว่าถ้าเกิดแบบผู้สนับสนุนได้อยากจะแบบ มาสนับสนุนรายการเราก็ติดต่อหลังไมค์มาได้เลยนะคะ
อ่าวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วว้ายเทปหน้าอย่าลืมติดตามชมนะเพราะว่าเราจะมายำรวมมิตรเรื่องราวบ้าๆบอๆที่เกิดขึ้นในรายการเราตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาห้ามพลาด
อย่าลืมติดตามนะคะว่าจะมีอะไรที่แบบสนุกสนุกบ้าง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
วันนี้ สวัสดีค่ะสายันสาใยใจจะซื้อ
ส่วนสัปดาห์หน้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราจะรวบรวมความสนุกของรายการ สายฝอออนทัวร์ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา มาให้ชมกันห้ามพลาดนะ
หนูใจวายขึ้นมานะหนูลูกคนเดียวด้วยนะแม่
เนี่ยครับเชื่อผมถ้าเร็ว
กูไม่เชื่อมึง
กลัวกลัวตายครับ